ทรงเป็นยังไง ครับ รูปทรง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถพับได้ นะ กางได้เหมือนใบพัดนะครับแล้วขั้วก็เป็นขั้วแบบเกลียว เขาเรียกเกลียวแบบ E เท่าไหร่ e27 หรือเปล่า e27 นะครับ เราก็เพียงแค่ซื้อเต้าของมัน นะครับ เขาเรียกว่าเต้าตัวเมียหรือเปล่า นะครับในการ สำหรับ ขันเข้าไปนะครับเหมือนบ้านเราก็ สมัยก่อนเรียกอะไรหลอดไฟแบบหำหมามั้งนะครับ มันสามารถปรับมุมได้ให้มัน ให้แสงสว่างได้ หลายรูปแบบนะครับอย่างนี้ก็ได้ นะ หรือ จะให้กลายเป็นใบพัดเลยก็ได้ นะไฟก็จะออกทั้ง 5 นะครับ ทั้ง 5 จุดแล้วก็ตรงกลางนี้ด้วย ต้องบอกว่าสว่างสุดๆนะครับสว่างตาแตกเลย สำหรับที่ซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิป อันนี้หลอดหนึ่งราคาไม่แพงนะ100นิดๆนะครับ100 บาทนิดๆแล้วก็สว่างมากๆเลย นะ วิธีใช้ก็แค่หมุนเข้านะครับ หมุนเข้าไปที่เต้าของมันแล้วก็เปิดปิดสวิตช์ธรรมดา ไม่ต้องมีบัลลาดไม่ต้องมีสตาร์เตอร์นะครับ ก็ สว่าง จะสว่างมากเลยนะ เดี๋ยว จะพาไปดูตอนติดตั้งเสร็จนะครับว่ามันสว่างแค่ไหนนะครับ ครับ นี่คือหลอดไฟเดิมนะครับซึ่งผมจะมา สาธิตให้ดูว่า เวลาเปลี่ยน ไฟ LED ตัว ใบพัด5แฉก นะครับแล้วก็ตรงกลมสว่าง ด้วยเนี่ยมันจะสว่างแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นไฟ led แบบธรรมดา นะครับก็เพียงไม่กี่วัตต์ ถามว่าสว่างไหมก็สว่างอยู่นะแต่ว่าผมว่ามันยัง สว่างได้ไม่มากพอนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้พวกเราดูว่ามัน จะสว่างแค่ไหนนะครับ นี้ผมก็ ติดตั้งหลอดไฟ led แบบ 5 แฉกนะครับแล้วก็ตรงกลางก็สว่างด้วยนะครับ